เปลี่ยนมือถือที่ใช้โทรได้อย่างเดียวมาเป็น TrueMove H 3G Plus แล้วคุณจะ เปลี่ยนชีวิตให้เร็วและแรง 3G Plus นี่แรงแซงใครเวอร์เวอร์คุณครูจะ search ปุ๊บปั๊บก็เจอ ข้อมูลมากมายมีให้นักเรียนได้เสมอพอค่าอัพรูปแชร์ให้ร้านดัง มีพลังคนมากมายช่วยกันซื้อ ถ้าสาวจะฝากซื้อของก็ไม่เบื่อ มีคนที่ซื้อช่วยเห็นช่วยตัดสิน ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแรงถึงใจ ได้เวลาแห่งความสุขในวันนี้ที่ดีกว่าโลกไม่สิ้นสุดเปลี่ยนให้ไม่สะดุดเปลี่ยนเลย มันแรงถึงใจ เปลี่ยนมาใช้ TrueMove H 3G Plus โทรชัดเน็ตแรงถึงใจกว่าเดิมนะครับ